กับเครื่องทำน้ำอุ่น 3,500 วัตต์ WS35E2 จากแบรนด์ Stiebel
2ขั้นตอนเมื่ออุณหภูมิสูงเกินนะกัน heat ด้วยนะ ตัวเครื่องป้องกันละอองน้ำตามมาตรฐาน IP25 นะครับเพื่อความปลอดภัยนะ 3,190 บาท ไปพบกับอลิสตันนะ เครื่องทำน้ำอุ่นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ติดตั้งและดูแลรักษาง่ายนะ มีมาตรฐานระดับ IP25 นะครับ ป้องกันฝุ่นผงนะฮะ แล้วก็น้ำเข้าเครื่องเนาะ
5,490 บาทวันนี้จัดมาเป็น
กลับมาเห็น
3,500 วัตต์อีกเช่นเดียวกันนะคะโคโค่ 350 นั่นเอง
อ๋อ
3,500 วัตต์จากแบรนด์ Mix ค่ะ
โอ้เมกครับ
ตัดไฟการทำงาน ELCB ค่ะ ตัวนี้ไฟรั่วเพียง 15 มิลลิแอมป์ภายใน 0.1 วิเขาตัดการทำงานทันทีเลย
ไม่ต้องกลัวเลยเรื่องความปลอดภัย
ไม่ต้องเลย แล้วก็มีปุ่ม test ระบบ ELCB มาให้ด้วยเพราะฉะนั้น
ครับผมจัดไปเลย 3,840 บาทจ้า
เครื่องทำน้ำอุ่น DSK 38Q 3,800 วัตต์เลยนะ สูงมาก คุณภาพจากญี่ปุ่นเลย Japan JST ค่ะ แล้วก็ตัดการทำงานด้วยระบบ ELSD ถือเป็นระบบที่ใช้ในแบบเครื่องทำน้ำอุ่นราคาสูงเลยทีเดียวนะตัดการทำงานเมื่ออุณหภูมิสูงเกิน 55 องศานั่นเองเพียง
1,690 บาท
มิตซูวันนี้นะคะมี 2 รุ่นเลย
นะ
เอารุ่นแบบที่เป็นตัวปั๊มเหลี่ยมก่อนด้านล่างนี้เป็น EP 305R และ EP 205R นั่นเองจากแบรนด์ Mitsubishi
รับประกันมอเตอร์ถึง 5 ปีนะครับ มั่นใจในการใช้งานแน่นอนนะครับผม
ตัวนี้เรามีมาให้ 2 ขนาดก็คือ 200 วัตต์นะ 205R แล้วก็ประมาณ
อ่าฮะ
300 วัตต์ 305R เศษเหลือเพียง 7,880 บาทค่ะ
ว้าว
ใช่ ตัวนี้เลยจัดมาให้เลยกับปั๊มอัตโนมัติ 100 วัตต์ WP 105R จากแบรนด์ Mitsubishi
แล้วก็ยังปลอดภัยต่อสารพิษด้วยนะครับ ไม่มีการปนเปื้อนแน่นอนนะ มั่นใจได้ในการใช้งาน หัวปั๊มก็เป็นทองแดงผสม ทนทานไม่เป็นสนิม
ใช่ 4,780 บาทเท่านั้นค่ะ
4,000
นะคะมี 2 ซีรีส์ไม่ว่าจะเป็น WM ตัวนี้เลยนะคะ P250 กับ 200ใช่
อ๋อ นะครับ แรงดันน้ำก็คงที่นะ แล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์ภายในนะครับผมนี่
อย่างนี้เลย
จะเห็นได้นะครับว่าวัสดุเนี่ยใช้งานเนี่ยเขาปราณีตมากนะ
6,690 บาท 200 วัตต์ WMP 220 นะ 200XX จากฮิตาชิลดพิเศษเหลือเพียง 6,950 บาทค่ะ
6,950 บาทมีเครื่องกรองน้ำดื่มนะครับรุ่น RO เครื่องกรองน้ำดื่ม RO รุ่น ADD 6910 จากแบรนด์ฟิลิปครับ
จะว่าชงนมให้เด็กๆที่บ้านหลานๆ
ตาม activity ของเราเลยนะครับ
ทำได้เช่นเดียวกันค่ะพี่แบงค์รวมถึงนะคะ
เห็น
เลือกปริมาณน้ำที่ต้องการได้เลย 150 ml 210 ml 300 ml และ
อ๋อ
500 ml
5,800 890 บาท
890 บาท
RO อีกเช่นกันนะครับผมรุ่น GLACIER นะจากแบรนด์ Stibel
ได้เป็น RO เช่นเดียวกัน ต้องบอกก่อนว่า RO เนี่ยความเด่นของ RO คือตะการตะกอนน้ำเค็มน้ำกร่อย
ครับผม
ใครที่มีปัญหาข้อพวกนี้ครบเนี่ยหรือว่ากลิ่นสีคลอรีนทุกอย่างนะมีสารปนเปื้อนเคมีเยอะๆ
16,900 บาทจ้าเครื่องกรองน้ำดื่ม F 2100 นะครับผมนะกับแบรนด์เพนเทีย
แต่ตัวนี้จะเป็นสำหรับสายประหยัดเหมาะมาก เซตนี้เป็นเซตแก๊งสายประหยัดที่เรานำมาจัด ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นรูปแบบการกรองแบบแนว UF ก็คือจะไม่ได้ละเอียดเท่า RO แต่ใครไม่ได้มีปัญหาเรื่องน้ำเค็มน้ำกร่อยเนาะหรือในเรื่องของสีน้ำที่ค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะแนะนำใช้แบบนี้ก็พอใช่
อ๋อ ไม่ได้ fix มาก 3,590 บาทครับเครื่องกรองน้ำดื่ม AQ50UF จากแบรนด์มาซูมาครับ
อย่างดีคุณภาพดีไม่ลามไฟแล้วมาพร้อมในไส้กรองคุณภาพสูงอย่างโพลีโพรพิลีนของเขาเนี่ยตัวเนี้ยไม่สะสมคราบและไม่เป็นสนิมด้วยกรองเชื้อโรคสิ่งสกปรกแบคทีเรียได้ละเอียดถึง 0.0001 ไมครอนเพียง
ศูนย์เยอะ 4,390 บาท แทงน้ำบนดินจากเวฟนะครับผมผลิตภัณฑ์ได้มาตรฐานอุตสาหกรรมนะวัสดุเนี่ยผลิตจากโพลิเมอร์อินโนวาคุณภาพสูงแข็งแรงทนทานปลอดภัยนะครับป้องกันแสงแดดได้ดีนะ
ใช่ค่ะ 8,890 บาทเท่านั้น ตัวนี้จากแบรนด์ DOS 2,000 ลิตรเลย ไซส์ใหญ่จุใจรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษเลย ในเรื่องของเทคโนโลยีจาก DOS ค่ะ เพราะว่าตัวถังผลิตจาก H970 นะคะ ตัวนี้ Evo Plus นั่นเอง ผ่านการทดสอบด้วย Tensile Test แล้วว่าเหนียวกว่าโพลิเมอร์ปกตินะ
ครับผม 6,990 บาทครับ